Let the darkness take control.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TAE NTP นะครับผมเป็นไงบ้างกับ intro ใหม่ครับผม <laughs> ใครดูกลางคืนนี่คือแบบมีแสบตาแน่นอนนะครับผมอย่างที่ผมได้พูดไว้เมื่อวานนะครับผมคือถ้าผมเก็บครบ 200 รูบี้เมื่อไหร่ผมก็จะมาเปิดเกียร์นะครับผมซึ่งเกียร์ก็ตอนนี้ไม่เพิ่มโอกาสแล้วนะ แต่ผมก็จะสุ่มอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าผมได้พูดไว้แล้วนะครับอ่ะ พี่เว้ย รูบี้มีแค่ 188 เองอ่ะผมจะทำให้เป็น 200 เดี๋ยวนี้แหละครับผม เพราะผมเตรียมไว้ละ <laughs> โอเค ตอนนี้รูบี้เราก็มี 203 รูบี้เลยนะทุกคน เราก็ไปแบบ สุ่มเกียร์กันเลยดีกว่า คือไม่เพิ่มโอกาสก็ไม่เป็นไรนะ คนจะได้ไม่เพิ่มโอกาสยังไงมันก็ได้อะนะ มา ผมกดไปแล้วอ่ะ โอ้ ไม่ได้ยกเลิก 4 ครั้งด้วย 1 2 สักชิ้น โอ้โห 5 ดาว โอ้โห 5 ดาวอีกแล้วทุกคน โอ้โห หมวกกะโหลกไฟ โอ้โห โอ้โห แว่นวินนี่ก๊อฟวางหรือเปล่าเนี่ย เกิน ก็ โอ้โห GM ทำเกินไปว่ะ โอ้โห เลยคมลาวา รอบสุดท้ายทุกคน เกลือนะ ผมว่าเกลือแน่นอน 5 ดาวมา อุ้ย ไอครีมกอบลินสเลเยอร์ ธาตุน้ำ ชินจังผมต้องการ อุ้ย เอาว่ะ ไอเต้แม่งเอา สุดเกิน เฮ้ย ไอเต้สุดเกินทุกคน อุ้ย เกินไปว่ะ ไม่เพิ่มโอกาสนะ ไม่เพิ่มโอกาสเลย โอ้ เมื่อวานก็ได้แบบนางบวชหญิง วันนี้ได้ โอ้โห หวานปากกูเลย โอ้โห ทุกคน อัพดิ รออะไรอ่ะเฮ้ย ผมล็อกก่อน ผมล็อกก่อน ไม่ได้ ล็อก เดี๋ยวเผลอกดลั่น กดขายมา โอ้โห มีร้องไห้น้ำตาแตกแน่นอนอ่ะ อุ้ย ไอเต้แม่งเอาว่ะ คือดีใจจัดเลยว่ะทุกคน สุดเกิน อะไรกันวะเนี่ย มาผมอัพแล้ว ผมอัพ max โอ้โห ปากสั่นแล้วตอนนี้ อุ้ย อุ้ย เอาเรื่องว่ะ เฮ้ย ทุกคน ใครแบบเปิดตามผมก็ได้นะ แต่ผมไม่รับรองนะว่าจะเกลือหรือไม่เกลือนะครับผม แต่ผมไม่เกลือนะ คือไม่เพิ่มโอกาสนะ แต่ก็ได้อยู่ดี คือควรจะได้ยังไงมันก็ต้องได้ สโลแกนช่องเรา <laughs> อุ้ยแม่ก็ดีเรียบร้อย ดูดี ค่าใช้จ่ายแรก เวลารอทักษะ อัตราหลบ skill คือ สุดอะ คือสุดเลย โอ้ผมถอดเลย จริงจังไม่ต้องใช้ละ ใส่ไหม ดูหน่อย โอ้โหหลบ skill 100เลยเหรอ130ต้าน skill ไม่มี อ้าว เวรละ อ่ะ เดี๋ยวผมค่อยไปปรับเปลี่ยนเกียร์สักนิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ผมขอถอด เกียร์ชิ้นนี้ให้ฮิมาวาริดีกว่า เพราะว่าน่าจะเข้ากันได้ดีนะครับผม อ่ะ ฮิมาวาริอยู่ไหน อยู่นี่ อ่ะ ใส่ให้ฮิมาวารินะ โอ้ยเชแร่600กว่าเอง อ่ะ ชินจังนะครับ ไม่มีต้าน skill นะ ผมเอา อันนี้ใส่ให้ก็แล้วกันนะ เป็นต้าน skill นะ เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ ใส่ถุงมือเชอรี่นี่แหละ อ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ ดูก่อน อัตราใช้ skill หลบ skill 90 ต้าน skill น้อยมาก ต้าน skill แบบน้อยมากๆเลยทุกคน อ่ะ ไม่เป็นไรครับผม ใช้ไปก่อน ใช้ไปก่อน เกียร์เรามีแค่นี้นะ เราอย่าไปหวังพึ่งเยอะนะ อุ้ย สลับ option ผมลืมไป ขอต้าน skill นะ ขอต้าน skill ลืมไปว่ามีสลับ option นะ พลังชีวิตมาไม่เอาไม่เอา ขอต้าน skill ดีกว่า หลบหลีกไม่เอา ขอต้าน skill แม่นยำทักษะ ไม่แม่นยำธาตุก็โอเคนะ ต้าน skill ได้ไหม หลบหลีกอีกแล้ว เขาเรียกการโจมตีไม่เอา ขอต้าน skill แม่นยำธาตุ โอ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา มันก็แรงละ โอเค ได้ต้าน skill แล้วทุกคน โอเค ได้ต้าน skill เพิ่มมาอีก 19% นะ อ่ะ โอเค ต้าน skill ก็โอเคละ สำหรับผมนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาเคี้ยวมาเลื่อนขั้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปแบบเล่น stage หลักเพื่อทดสอบเกียร์นะ เราก็ไปเล่นแบบ PVP ก่อนนะครับผม เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีน้องๆทางบ้านเนี่ย ก็ได้ส่ง ID Line มานะ แล้วก็ท้าให้ผมนะครับ ไปตีนะ ผมก็จะลองไปตีดูนะครับผม อ่ะ ขอเลื่อนหาน้องก่อนนะ ชื่ออะไรสักอย่างนี่แหละ R อะไรสักอย่างนี่แหละ ดูก่อน อ่ะ ไม่ใช่ R ดิ คุด ทามาศหรือเปล่า น่าจะชื่อนั้นนะ อ่ะ ขอดูตัวแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห ดัต คิง ชินจัง เจสสิก้า คือน้องเขาท้าผมให้ไปตีนะ คือจะเอาอะไรไปไหวเนี่ย อ่ะ ผมจะลองตีดูนะครับผม ผมว่าน่าจะแพ้นะ ก็ไปลองดูกันครับผม ไม่เป็นไรนะ ก็แพ้ก็แพ้นะครับผม ก็ลองตีดูนะ เพื่อความสนุกของคลิปนะครับผม แล้วก็ auto คูณ2ไปครับผม ทีมเราไม่มี damage ไฟนะครับผม อาจจะแบบฆ่าดัตไม่ได้นะ คือดัตนี่ยืนหนึ่งเลยนะ โอ้โห น่าจะไม่ไหวครับ ดูแบบจากทรงแล้วก็คือไม่ไหวแน่นอนนะครับผม ก็มาตีเล่นๆนะครับ ก็คือแบบน้องเขาให้ตีก็ลองตีดูนะครับผมก็ไม่ว่ากันนะ ก็แบบใครอยากตีผมก็ตีได้เลยนะครับผม ไลน์เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม ID ไลน์ผมของ ID ที่ 4 ของผมนะ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะครับผม แอดมาแบบ ทดสอบทีมได้นะครับผม เป็นทีมสร้างใหม่ เป็นทีมปั้นเองนะ ทีมนี้ผมปั้นเองกับมือเลยนะครับผม เล่นตั้งแต่ป้ายเหลืองนะ จนตอนนี้คือแบบ ยู Master 30 กว่านะครับผมยู Master 34 นะ ก็เล่นเองนะครับก็มีเติมบ้างนิดหน่อยนะครับ เติมแพ็คขนนกอะไรประมาณนั้นนะ ก็ไม่เติมเยอะนะครับผมก็ เก็บ รูบี้จากการลีกนะครับ เล่นลีกนะแล้วก็แพ้ไปนะครับผม แล้วก็ไปรีวิว เกียร์กันสักหน่อยนะได้เกียร์มาแล้วก็ต้องรีวิวใช่ปะ เข้าไปในด่านที่อะไรดี300ใช่ปะเอ้ยด่าน400นี่แหละนี่ด่านบอร์ดนี้นี่396นะครับผม ทีม1ไปทดสอบ เกียร์นะครับผม เวลารอทักษะใช่ไหม ปล่อยชินจังมานะครับผม เต้นระบำก้นหนึ่งที skill ไหม ไม่มีอะไรขึ้นเลย <laughs> เอาไม่ใช้ skill ซ้ำด้วย ไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับผมว่าน่าจะเป็นแบบ ใช้ skill ไวขึ้นนะนี่ไงนี่โอ้ยรี cooldown โคตรไวเลยนะเฮ้ย cooldown skill ไวนะครับผมทำเป็นเล่นไป ผมว่ามันน่าจะมาแบบลด cooldown skill นะเนี่ยโอ้ย skill ถี่นะ เฮ้ยค่อนข้างถี่เลยนะครับผม อุ้ยดี เนี่ยเฮ้ย cooldown skill มันลด cooldown skill นี่เองนะครับผมทำให้ skill เนี่ยใช้งานได้บ่อยขึ้นนะ เวลารอทักษะนะคือดีนะครับผม เราก็มาต่อกับการรีวิวเกียร์นะครับ การอธิบายเกียร์นะ ซึ่งเมื่อกี้ผมอัดไว้แล้วคือแบบมันไฟล์มันเสียนะครับ ก็มาต้องมาอัดใหม่นะก็ พูดยังไม่จบเลยนะเกียร์ชิ้นนี้นะครับ เวลาเราทักษะนะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ อันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะ ผมไม่ได้ไปดูรีวิวช่องไหนเลย อันนี้ตามผมเข้าใจเลยนะ คือสมมุติใช่ไหม skill ที่2ของชินจังเนี่ยมัน cooldown อยู่ที่10วินาที อันนี้สมมุตินะครับผม สมมุติย้ำว่าสมมุติ สมมุติว่า skill ที่2ของชินจังเนี่ย cooldown อยู่ที่10วินาทีใช่ไหม แล้วอันเนี้ยมันเวลาเราทักษะเนี่ยมันลบไป40อันนี้สมมตินะ ก็ จากชินจังเนี่ย cooldown 10 วิใช่ไหมมันก็จะเหลือ 6 วินาทีอันนี้ตามความเข้าใจของผมนะคือลด cooldown นะครับผมก็เหมือนกับใน ROV นะคือถ้าเราออกไอเทมลด cooldown เนี่ย skill เราก็จะ cooldown ไวขึ้นอันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการเปิดเกียร์แล้วก็การรีวิวเกียร์เล็กๆน้อยๆนะแล้วก็อธิบายเกียร์แบบตามที่ผมเข้าใจนะก็ผมก็เข้าใจแบบนั้นนะอาจจะถูกหรือผิดอันนี้ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เรื่องต่อไปนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องคอมเมนต์นะผมก็ไปอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับผมก็จะมีทั้งเก่าทั้งใหม่บ้างนะครับแบบว่าเอ้ยเหมือนกอนซุดเลยก๊อปกอนซุดหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะผมก็ คือถ้าคุณจะมองแบบนั้นก็ได้นะครับผมคือผมไม่ว่านะคือสไตล์การพูดหรือว่าคำที่ผมพูดเนี่ยอาจจะแบบเหมือนกอนซุดนะอาจจะไม่เหมือนมากหรือแบบคล้ายๆอาจจะเป็นแบบนั้นนะก็คุณจะมองว่าเอ้ยไอ้นี่แม่งก๊อปกอนซุดว่ะแม่งเหมือนกอนซุดเลยคือโอ้ไม่มีสมองคิดคุณจะคิดแบบนั้นก็ได้ก็คือแบบสไตล์ผมมันเป็นแบบนี้นะคือผมเป็นแบบคนกวนตีนบวกกับแบบป่วนประสาทนิดๆนะก็ <laughs> นะครับผมก็มันเป็นสไตล์ของผมนะก็จะมาบังคับผมมันก็ไม่ได้นะครับผมก็คือผมทำแบบนี้แล้วผมมีความสุขเนาะผมก็ขอทำแบบนี้ก็แล้วกันนะครับนะก็ขอโทษนะครับสำหรับใครแบบไม่ถูกใจนะคือแบบเอ้ยไอ้นี้ไม่ถูกใจว่ะมันไม่มีสมองคิดอะแบบลอกเลียนคนอื่นอะใครจะคิดแบบนั้นก็ขออภัยด้วยนะครับผมที่ทำให้แบบคุณคิดแบบนั้นนะครับก็ขอโทษจริงๆนะครับกราบขออภัยณที่นี้ด้วย ถ้าส่วนใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกดติดตามผมนะครับแล้วก็ฝากชมผลงานของผมด้วยนะครับผมก็จะปรับเปลี่ยนให้ดีขึ้นดีขึ้นขึ้นไปอีกนะครับผมก็จะพยายามแบบใช้คำพูดหรือว่าคำให้ชัดขึ้นออกเสียงให้ชัดขึ้นวิดีโอก็แบบ อาจจะตัดให้ดีขึ้นใช้เสียงอะไรให้ดีขึ้นนะครับผมก็จะปรับปรุงในเรื่องนี้ดีกว่านะ ผมก็จะไม่แบบมาหมกมุ่นเกี่ยวกับเอ้ยสไตล์เราไปซ้ำกับสไตล์คนอื่นหรือเปล่าคือเราพูดแบบนี้แล้วคนอื่นเกลียดเรา คือเราต้องแบบกังวลอะไรแบบนี้คือผมไม่ เสียเวลาคิดเรื่องนั้นนะ <laughs> คือไปคิดเรื่องที่แบบให้มันพัฒนาขึ้นดีกว่าเราอย่าไปคิดแบบให้มันอยู่ จมอยู่กับเรื่องนั้นนะเราคิดที่จะพัฒนาไปด้านหน้าดีกว่านะครับอันนี้สำหรับความคิดผมนะใครไม่ชอบก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับใครชอบก็ติดตามผลงานของผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกดติดตามในช่อง YouTube TAE NTP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.